ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะคะ ก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะ หลังจากที่นุ่นเพิ่งแต่งหน้าเสร็จนะคะ ก็จะมารีวิวสิ่งที่ต้องซื้อซ้ำนะคะ ก็คือ เก้า สิ่งที่ถ้าหมดนุ่นต้องซื้อซ้ำแน่นอนนะ เพราะชอบใช้มากนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เนื่องจากเรามีเวลาไม่มากนะ ตัวแรกนะคะเป็นตัวนี้ Bronzing Primer ของโบจัวนะคะ นี่เป็นกลิ่นคาราเมลนะ แล้วก็จะเป็นเนื้อมูสแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับการ contour หน้านะ นุ่นจะใช้สีนี้ แต่ว่าถ้าผิวคนอื่นไม่รู้ว่าใช้สีไหนเหมือนกันนะคะ คือมันจะง่ายต่อการ contour นะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราทาไปใช่ป่ะ แล้วมันจะเกลี่ยง่ายมากนะคะ ไม่ติดผิวไม่ลื่น มันจะทำให้ไม่เป็นคราบนะคะ จะเอ่อ เป็นขั้น advance ในการเอ่อ contour หน้านะคะ ก็พูดอย่างนี้ดีกว่านะ ต่อไปเป็นตัวนี้ Mistine อืม Mistine เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ Magic Mascara นะคะ เอ้ย Magic Eyeliner นะ Maxi Black ตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นตัวนี้ของเหมยลินดา ขออนุญาตรีวิวพร้อมกันเลยนะคะ ก็คือเขียนคิ้วกับ Pencil Eyeliner ของเหมยลินดานะคะเอ่อตัวเขียนคิ้วจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ Pencil Eyeliner จะ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ดีมากไม่เยิ้มนะคะ ก็คือไม่เยิ้มสำหรับตัวนุ่น แต่ถ้าคนอื่นจะถามว่าพี่นุ่นแล้วถ้าหนูใช้มันจะเยิ้มไหม ขอบอกว่าลองซื้อมาเถอะค่ะ เพราะว่าถ้าพี่นุ่นไม่เยิ้มแล้วก็คือปราบเซียนนะ เพราะว่าเอ่อราคามันแค่นี้เองนะ ไม่ไม่ไม่ได้หนักหนาสาหัสในการซื้อมาลองนะ ถ้าพี่นุ่นแนะนำแบบหกร้อยแล้วให้ซื้อมาลองก็ ก็ก็ต้องมาถามอะนึกออกปะแต่ว่าอันนี้มันเจ็ดสิบบาทกับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ก็ขออนุญาตบอกว่าให้ซื้อมาลองเถอะค่ะนะ ก็ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้ Blush On ของ Physicians Formula นะ คือมันไม่แพงมาก แต่มันก็ราคาสูงนิดนึงก็คือ สี่ร้อย สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ร้านแต่ว่าชอบสีมันมากนะคะ ก็คือสีที่ปัดอยู่นี้นะ ก็คือมี shimmer ดูไม่เอ่อดูไม่จัดจนเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป ช่วยทำให้หน้าสว่างขึ้น ก็เลยชอบสีนี้มากนะคะ Sexy Booster นะ อืม ต่อมาเป็นตัวนี้กาวติดขนตาที่ไปญี่ปุ่นกี่ครั้งก็ต้องซื้อนะคะ ดี ยู พี นะคะ เบอร์ห้าห้าสองนะ อืม เบอร์นี้เนี่ยมันจะเป็นสีเหมือนกับว่าเหลือบๆนะมุกมุก แต่ว่าพอทาไปสักพักหนึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นสีใสนะคะ ก็คือจะไม่มีคราบขนตา แล้วเวลาที่เราดึงขนตาออกมาแรงๆเนี่ย มันจะติดออกมากับตาเลยก็คือมันไม่หลุดนะจ๊ะ แต่ว่าต้องล้างดีๆนิดนึง เพราะว่ามันก็ออกยากเช่นกันนะคะ ต่อมาก็ตัวนี้จะเห็นนุ่นใช้แทบทุกคลิปนะคะ ก็คือ Heavy Rotation นะ เบอร์ศูนย์สามนะคะ ที่ปัดคิ้วนะ มาสคาร่า เอ่อ ที่ปัดสีทองคิ้วนะ ต่อมาเป็นตัวนี้แป้ง Maybelline Clear Smooth All in One นะคะ ชอบมากๆนะ สีที่นุ่นใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สาม สี Natural นะคะ บวกกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่รู้แบบมีตลับอย่างนี้นะคะ ถ้ามีถ้าเป็น refill จะถูกกว่านี้อีกนะคะ ก็ เอ่อซับไม่บ่อย หนึ่งวันซับสองครั้งนะ ก็เลยชอบมาก ต่อมาตัวนี้นะคะ คอนซีลเลอร์ของ U-Tip ได้ยินไม่ผิด U-Tip นั่นแหละ U-Tip อุทัยทิพย์นั่นแหละนะคะ ก็เจ๋งมากดีมากนะคะ เป็นเนื้อแบบอย่างนี้ใช้ง่ายนะจ๊ะ ชอบมากนะคะ ต่อมาตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้นะคะ ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ แต่จริงๆพกไว้ตลอดนะ ตัวนี้ Purpery Pearly Lip Pink นะคะ ก็คือเซรั่มกับ micro scrub ช่วยทำให้ริมฝีปากชมพูนะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนลิปมันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็น micro scrub นะคะ มันจะช่วยปรับสภาพผิวเราแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวริมฝีปากเราให้ขาวอมชมพูแบบเป็นธรรมชาตินะ ส่วนอันนี้จะเป็นเซรั่มปากนะคะ ซึ่งหามานานนะ เพราะนุ่นเป็นคนปากแห้งง่าย พอทาตัวนี้ลงไปเนี่ย มันจะเป็นเซรั่มแบบซึมเร็วนะคะ เป็นลักษณะกึ่งน้ำกึ่งเอ่อกึ่งเยลนิดหน่อยนะ ก็พอทาลงไปแล้วเนี่ย มันจะซึมเลยนะคะ สามารถทาลิปตามได้นะคะ แล้วปากเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น แต่ว่าถ้าทาตัวนี้เปล่าๆเนี่ย มันก็จะเป็นสีชมพูระเรื่อธรรมชาติให้ด้วยนะคะ ก็ง่ายต่อการเอ่อง่ายต่อการพกออกไปเติมนอกบ้านมากนะคะ เพราะว่าเป็นทั้งเซรั่มทั้งบำรุงให้ริมฝีปากอมชมพูยิ่งขึ้นนะคะ แถมยังใช้ทาเอ่อ หัว หัวจุกของน้องนมเราได้นะคะ ตัวนี้ชอบมากๆนะคะ ทั้งคู่นะ ก็ซื้อมาเป็นเซตจำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ไปดูได้ใน ไอ จี เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ ข้อมูลต่างๆนะ ชอบมากๆนะคะ ก็โอเคหมดแล้วนะ เอ่อ แค่นี้ เก้า สิ่งที่ถ้านุ่น หมดจะต้องไปซื้อใหม่นะคะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด repost กันด้วยนะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ